Honda Freed ที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี่นะฮะแค่ 40,000 เท่านั้นนะครับแต่ไม่ใช่ราคานะฮะเป็นเลขไมล์ครับและเป็น 40,000 กิโลแท้เท่านั้นผมมีหลักฐานตอนซื้อให้ดูแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มารับรถ Honda Freed ครับ 40,000 โลคันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าทาง DCAR นะครับ นี่ฮะ 40,000 กิโลแท้ๆครับ
นี่แหละฮะที่เรียกว่าคุณภาพและคุณภาพนะฮะจอดอยู่ตรงนี้คนเราจะซื้อของมีอยู่2ประเภทเท่านั้นครับ1คือคุณเอาราคาเป็นที่ตั้งและสิ่งที่คุณจะได้ครับคือ1รถกอไม้ครับรถย้อมแมวฮะพอซื้อเสร็จปุ๊บคุณก็ไปบ่นเขาเอ้าทำไมย้อมแมวทำไมกอไม้ทำไมนู่นนี่นั่นก็ไปด่าเขาแต่สารตั้งต้นอยู่ที่เราครับมันคือการที่เอาราคาเป็นที่ตั้งชอบของถูกเจอของดีมันไม่มีชอบของถูกไปเจอของที่ไม่ดีเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าวันนี้คุณเอาคุณภาพเป็นที่ตั้งราคาสมเหตุสมผลอยู่ที่คันนี้นี่แหละฮะนี่คือคุณภาพรถปี
2013 แอร์หลังครับผม
รถนี้มีแอร์อยู่บนหลังคานะครับเป็นตัวใหม่เรียบร้อยมาพร้อมกับความใหม่แบบนี้ครับคันนี้
ครับ
40,000 โลไม่ต้องพูดอะไรมากฮะเหมือนซื้อมาจอดเลยเนี่ยไฟหน้าก็ใสๆแบบนี้ minor change แล้วมาพร้อมกับรถเดิมๆถ้าหากว่าท่านเอาไปนี่คือสารตั้งต้นที่ดีฮะ
ครับพี่ ครับ
ใหม่แค่ไหนทุกท่านดูจากกล้องได้เลยฮะเราเอามาจากลูกค้าแบบนี้นะเอามาล้างอย่างเดียวเลย
ล้างอย่างเดียว
ยังไม่ได้ขัดสีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ขัดสีจะเงากว่านี้นิดนึงด้วยนะฮะอ่ะพาไปดูข้างในดีกว่ารถคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์ถ้าเลขไมล์น้อยแต่ภายในเก่าก็เท่านั้นแต่คันนี้ฮะมาดูใกล้ๆฮะตากล้อง
โอ้โห ยังไงก็ดูเห็น เนียนเลย
อะไรจะใหม่ขนาดนี้
นี่ยังไม่ได้ฟอกเบาะเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะรวมถึงข้างหน้าพวงมาลัยนี่ไม่มีลอกนะปัจจุบันวิ่ง
ครับ
45,000 กิโลเท่านั้นครับนี่ฮะไอ้รถที่ไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องห่วงว่าเราจะกอไมล์นะครับเพราะทุกครั้งที่เราซื้อเรากลัวเหมือนกันเราก็เลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ทุกคันเลยนะฮะข้างหน้าเนี่ยรักษาอย่างดีรถที่วิ่ง
ถ่ายคลิป
40,000 กับปี 2013 บอกเลยไม่ได้ทำอะไรละจอดอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
รถคันนี้นะครับเพียงแค่2มือเท่านั้นมือแรกมาขายเราลูกค้าที่มือที่2ซื้อจากเราไปแล้วเขาไม่รู้จะไปขายใคร
ตอนนั้น 20,000 โล
ถูกต้องเราใช้ไป10,000
ครับ
กว่าโลเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
40,000 และเสร็จแล้วเขาก็เอากลับมาบอกว่าคุณโอมไม่อยากให้คุณภาพแบบนี้มันไปตกอยู่กับใคร
ใช่
ไปตกอยู่กับคุณแล้วกันทุกท่านเชื่อเถอะนะครับผมซื้อรถคันนี้มาราคาที่ผมกำลังจะบอกไปอะกำไรยังไม่ถึง 2% ถึง 3% เลยแต่สิ่งที่ต้องซื้อกลับมาคือ1เลยลูกค้าเก่าเรา
ใช่ครับ ใช่
ใครที่เป็นลูกค้าเก่าเราเราซื้อแพงแน่นอนไปถามได้นะครับ
ใช่ ครับ
สมมุติว่าราคาตลาดซื้อ1,000,000ผมมีความจำเป็นที่ต้องซื้อมา1,50,000บ้าง1,100,000บ้างก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะซื้อกลับมาเราไม่ได้ซื้อรถแล้ว
ครับ
เราซื้อใจลูกค้ากลับมาให้เป็นของเราเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะฮะเราซื้อสูงกว่าใครเป็นลูกค้าเราบอกเลยซื้อรถจากเราไปเราซื้อกลับมาแพงทุกคันไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแพงกว่าราคาตลาดแน่นอน
ถูกต้องรถคันนี้มีทำสีมาบ้างแต่เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนอ่ะพาดูท้ายรถกัน
โอ้โห ดูพลาสติกเนี่ย
เนี่ย
จุดบอดจุดแบบที่เจอบ่อยเลย
โอ้โห ใช่แบกอะไรข้างหลังนี่จริงๆต้องเป็นรอยนี่ไม่มีเลยอะรถนี้ถ้าวันนี้ผมใส่ป้ายแดงเข้าไปนะ
ใช่ ครับ
บอกเลยว่ามันคือรถป้ายแดงชัดๆไม่มีอะไรเลยที่เราจะสามารถติมันได้ว่ามันคือรถมือสองรถป้ายแดงเป็นยังไงคันนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องฮะเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยมาจากลูกค้าแบบนี้การดูแลรักษาดีมากนะครับลูกค้าเราแต่ละคนเนี่ยก็ดูแลรักษารถดีเราก็เลยซื้อราคาสูงได้ก็ต้องคุยตรงๆไม่ใช่ว่าอุ้ยลูกค้าเก่าเราซื้อสูงอย่างเดียวคำตอบคือไม่ใช่นะครับคือคุณลูกค้าต้องดูแลรถดีด้วย
ใช่เลย สภาพมันใช่เลย ครับ กิฟ ครับ อ๋อ ใช่ครับ
ถ้าท่านเอาไปตอนดีเลยเอาไปดูแลระหว่างทางล้างอย่างดีดูแลอย่างดีไม่ให้โทรมแน่นอนครับเราซื้อราคาสูงกว่าราคาตลาดแน่ๆแต่ถ้าท่านเอาไปไม่ดูแลเลยอ่ะมันก็เหมือนเมียท่านนั่นแหละเอาไปไม่เคยดูแลเลยไม่เคยพาเขาออกไปข้างนอกไม่เคยพาเขาไปทำสวยไม่เคยฉีดโบท็อกไม่เคยพาไปทำผมผู้หญิงโทรมแน่นอน
ครับ ก็วนมาเรื่องผู้หญิงได้
เราก็วนไปเรื่อย <laughs> เราไม่รู้จะคลั่งไคล้เรื่องอะไร
ครับ
ได้เคยลองไปคลั่งไคล้เรื่องผู้ชายดูแล้วไม่ได้
ไม่ได้นะ
เจ็บ
เจ็บใจเหรอ
เจ็บตูดเจ็บตูด
ไม่ใช่สิ
รถคันนี้เรื่องของการชนอย่างที่บอกเลยฮะไม่มีแน่นอนอันนี้เราการันตีได้เลยนะครับ 40,000 โลแท้ผมย้ำเลยนะครับว่า
ครับผม
40,000 โลแท้ถ้าหากว่าท่านจะหาสารตั้งต้นที่ดีกับการที่จะเอาไปแต่งก็ตามจะเอาไปใช้ก็ตามรถคันนี้คือสารตั้งต้นที่ดีนะฮะและวันนี้ราคาแค่เพียง
ครับ ครับ 429,000 บาทเท่านั้นครับ
ใช่แล้วเลยครับเนี่ยราคาทั่วไปเลยนะฮะ
ครับผม
ไม่ถูกกว่าแน่ๆเพราะรถมัน 40,000 โลเนาะ
ใช่ครับ
และก็ไม่ได้แพงกว่าแน่ๆเพราะว่าเราตั้งแพงกว่านี้ไม่ได้สิ่งเราอยากจะขายนะครับเราขายคุณภาพวันนี้ครับสิ่งที่เราจะสื่อคือเราอยากจะเอาของพวกนี้ฮะที่เป็นราคามาตรฐานของพวกเรายัดใส่มือท่านแล้วบอกกับทุกท่านว่าเนี่ยแหละครับคือคุณภาพและคุณภาพตรงที่จอดอยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมดูแลทุกท่านหลังการขายอีก30วันนับจากที่ท่านล้อหมุนออกจากเราไป
โอ้ใช่ ครับ ครับ ครับผม
หลอดไฟเสียเราเปลี่ยนให้ยันหลอดไฟฮะอะไรเสียเราเปลี่ยนให้หมดและนี่คือสปิริตที่เรามีท่านจะซื้อรถที่ไหนก็ได้นะครับถ้าหากว่าที่นั่นมีสปิริตในการดูแลรับผิดชอบคุณคุณซื้อได้เลยครับแต่ที่เนี่ยมีแน่นอนเราการันตีจากผู้ติดตามของเราค่อนข้างเยอะนะฮะเรายืนอยู่ตรงนี้มาแล้ว10ปีนะครับด้วยอาชีพนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้มา15ปี
ครับ ครับผม
dcar เนี่ยผ่านมาเกือบ10ปีแล้วเช่นกันถ้าหากว่าวันนี้ท่านอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ติดต่อเบสครับ
ครับ 09ครับ6868 6668เบสครับผม
การเวลาที่ผ่านมาทำอะไรกับรถคันนี้ไม่ได้ครับหยุดเวลาไว้แค่เพียง 40,000 โลแล้วเท่านั้นท่านเลือกเอาครับว่าท่านจะซื้อรถที่มีคุณภาพหรือจะซื้อรถเพราะราคาและไปเจอของห่วยๆเชิญครับ
ครับผม